ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อุ๊งอิ๊งนะครับแล้วคุณจตุพรเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดกันต่อเนื่องเลยคือเรียกว่าโอ้โหเป็นเดือนๆแล้วนะอัดเรื่องนี้มาตลอดอัดเรื่องลูกนายทักษิณอัดเรื่องหมาในคอกนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนนี้เขาเสนอตอนเริ่มเห็นตอนจบว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาจากปัจจัยภายในและภายนอกโดยเฉพาะปัญหาภายนอกที่รัฐบาลต้องรับฟังนะครับแล้ววิพากษ์ไปถึงอุ๊งอิ๊งอ่า
อืม
บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เรื่องชักดาบไง
อืม
ใช่ไหมก่อนหน้านั้นที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยไป
หันหลังให้ย่าโมคือไปด้วยกัน
ชัก ดาบต่อหน้าย่าโม
นะครับมองไปทิศทางที่เป็น
มันก็เหมือนเหมือนอาเขานั่นแหละตอนสมัยหนึ่งที่เคยไปลงพื้นที่ที่โคราช
ครับ
คนละ
ไปหาย่าโม
ส่วนเรื่องการ
แล้วก็ไปชักดาบต่อหน้าย่าโมอย่างคน
ไหว้พวงมาลัยอย่างอย่างที่
ลูกหลานย่าโมเนี่ยเขาก็ถือกันว่าอ้าวแล้วไปชักดาบต่อหน้า
และนิดนึงครับพี่ ข้อสังเกตให้ดู
นั่นข้างหน้าเนี่ยคือศัตรูคุณหรือ
ผมก็จะว่ามือขวาขององค์ย่าโม
อ่าอันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความเหมาะสม
ก็มีดาบนะ
นะครับ
เป็นลักษณะคล้ายๆพระขันอะไร
เนี่ย แล้วก็พาดพิงถึงเรื่องอุ๊งอิ๊งเนี่ยต่อไป
เพราะ
บอกว่าเนี่ยแหละฮะ
เพราะเขาจัดการบ้านเมือง
โชคลางมันปรากฏปรากฏมาตั้งแต่รุ่น
จึงไม่ได้
อา
ทำรูปปั้นในลักษณะที่ที่เอาดาบ
อาเขาแล้ว นะครับ สังเกตว่าปรากฏการณ์ของอุ๊งอิ๊ง
ผมก็เชื่อว่า
เมื่อชักดาบขึ้นมาต่อหน้าย่าโมที่โคราชมันคือนิยามคนละความหมาย เชื่อว่าอุ๊งอิ๊งน่าจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าเวลานักการเมืองไปก็จะมีคนเอาดาบมาให้แล้วกระซิบว่าชักเลยนี่ภาพนี้ต้องมา
อืม
ภาพนี้ต้องมาเห็นไหม และเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งคงไม่รู้เรื่องแหละ แล้วซึ่งเรื่องนี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าเชื่อ ต้องไปแก้อ่า อ่าไปดูเพิ่มเติมนะครับ
กรณีปรากฏการณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนกันเอาแค่ตรรกะว่า นะครับชักดาบขึ้นมาต่อหน้าเนี่ย
อืม
คือถ้าหันหลังแล้วก็ไปข้างหน้าไอ้นี่อีกแบบหนึ่งนะ
อันนั้นพอทำได้
อ่านั่นพอหมายความว่าหันหลังให้ย่าโมคือไปด้วยกัน
เออเออ
นะครับมองไปทิศทางที่เป็นศัตรูด้วยกัน
อา อืมๆ
แต่ว่าชักดาบใส่หน้าเนี่ยมันคนละนิยาม
อืม อืม
อืม
คนละความหมาย
อืม
ส่วนเรื่องการใส่ ไหว้พวงมาลัยอย่างอย่างที่พี่นกเขาได้อธิบายความ
ทำไม่ได้และนิดนึงครับพี่ ข้อสังเกตให้ดูดีนะ ผมก็จะว่ามือขวาขององค์ย่าโมเนี่ย ก็มีดาบนะ
ครับ
เป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆพระขันอะไรอย่างนี้ แต่ถือไว้เฉยนะ
อืม
เพราะอะไร เพราะเขาจัดการบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้ว
อา
จึงไม่ได้ทำรูปปั้นในลักษณะที่ที่เอาดาบขึ้นข้างหน้าใช้ใช้ดาบลง
อา ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็คงจะไม่รู้
อืม
ผมเชื่อว่าไม่รู้นะ
ไม่รู้เพราะว่า
ผมเชื่อว่าไม่รู้
เวลานักการเมืองไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยวคนก็เอาดาบมาให้ชักเลยชักเลย
อา
เออพวกกระซิบเนี่ยอันตราย
นะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่า
อืม
ในแต่ละศาสตร์ในการจัดวาง นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของบุรพกษัตริย์
อืม
หรือนักรบไม่ว่าหญิงชาย
อืม
นะครับมัน เขามีความเป็นมามีพิธีมีศาสตร์มากมาย
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะครับใครที่เกี่ยวข้องก็ไปคิดอ่านไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำ
อืม
นะครับเชื่อก็ไปแก้เสีย กรณีของพลเอกประยุทธ์ก็คงจะได้คิดตามลำดับเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
อืม
ในกรณีเรื่องดาบหล่น
คือเรื่อง ขออนุญาตนิด
นะเรื่องดาบเนี่ยเป็นประเด็นนะครับคือ มองว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกใครเขาหยิบยื่นมาให้ ให้ยกก็ยกแต่ไปยกต่อหน้าย่าโม ไปยกแล้วก็ไปชูอย่างนี้นะฮะ ก็จริงมันมีภาพเก่าในอดีตนะที่สมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็น
อืม
เป็น อ่าเป็นแคนดิเดตแล้วก็ไปหาเสียงในพื้นที่โคราชนี่ให้ดูภาพนี้ท่านผู้ชมแหมทีมงานเตรียมมาให้นะ มีภาพนี้แล้วจะมีอีกภาพหนึ่งไม่รู้มีไหม นี่ คือมันเป็นความเชื่อนะอันนี้เราก็ไม่รู้แต่คือคือ
อืม
ทำนองว่าเวลาเขาสรุปเขาจะบอกว่าเดี๋ยวลงมาในอีหลอบเดียวกัน แต่อีหลอบเดียวกันเราก็ไม่รู้อนาคตใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยลักษณะเดียวกันเลย นี่ฮะเรื่องของการ คือชักดาบเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะอันนี้คือ ลูกหลานย่าโมที่เขาเคารพรักศรัทธา นะฮะก็หยิบมาเปรียบเทียบกัน แล้วคุณตู่ก็มาลากไส้ซัดอีก เออนี่คุณจตุพรนะฮะ
พรรคไหนก็ตามไปที่ โคราชก็ต้องไปกราบไหว้ท่านย่าโมนะ
ครับ
นี่นะ ท่านผู้ชมครับเรื่องไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งนะอาจจะมีการ กังวลนิดหน่อยตรงที่ว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ได้ วินิจฉัยการกำหนดจำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดที่พึงจะมีตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ได้กำหนดให้คำจำกัดความจำนวนราษฎรทั้งประเทศคำว่าราษฎรไม่ได้หมายรวมถึงผู้ที่ ไม่ได้มี ผู้ที่ไม่ได้สัญชาติไทยนะฮะซึ่งพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแบบนี้เนี่ยถามว่ากระทบไหมก็ไม่น่าจะกระทบเพราะว่าอาจจะต้องมีการ
ครับ
แบ่งเขตเลือกตั้งกันใหม่นะครับซึ่งตามรายงานข่าวบอกนะครับว่า มีการถามว่าเมื่อครบกำหนดกกต.แต่ละจังหวัดต้องนำเสนอรายงานต่อกกต.มีกำหนดว่าวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ที่ประชุมกกต.จะพิจารณารูปแบบแบ่งเขตทั้ง สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ สิบหก มีนาคมประธานกกต.จะลงนามในการประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็มีผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังกกต.นะครับว่า กระบวนการแบ่งเขตต้องเริ่มใหม่แบบนี้จะส่งผลต่อไทม์ไลน์การเลือกตั้งที่วางเอาไว้ไหมถ้าหากว่าจะมีการลงคะแนนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะฮะคำตอบก็คือว่าตอนนี้ยังไม่มีการยุบสภานะครับเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วก็จะเริ่มนับหนึ่งก็คือต้องกำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปภายในสี่สิบห้าวันแต่ไม่เกินหกสิบวันฉะนั้นสมมุติว่า มีการยุบสภาวันที่ สิบห้ามีนาคม กรอบระยะเวลาของการจัดการเลือกตั้งภายในหกสิบวันมันก็จะไปจบที่วันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมแต่ว่าพออาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายแล้วพอดีนั่นนะฮะ
ครับ
เออปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่กำหนดเป็นวันเลือกตั้งเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรไปแล้วเกิดทำให้เวลาล่วงเลยเกินเที่ยงคืน ของวันที่สิบสี่ซึ่งเป็นวันสุดท้ายพอดีเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้กกต.จัดการเลือกตั้งไม่เสร็จ ก็จะถือว่ามีความผิดฉะนั้นอาจจะขยับขึ้นมาอีกสักสัปดาห์หนึ่งก็จะไปลงล็อกวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมก็พูดคุยกันว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่าเพราะว่ายังอยู่ในกรอบระยะเวลาของหกสิบวันแต่ถ้าหากว่าประกาศยุบสภาไม่ใช่วันที่สิบห้า เลยไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรแบบนี้นี่นะฮะ การกำหนดให้วันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งอันนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าวันประกาศยุบสภานั้นมันเลื่อนออกไปนะครับ นี่นะฮะก็แหล่งข่าวเนี่ยบอกนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยอยากให้วันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมเนื่องจากตรงกับช่วงวันหยุดยาวที่ประกาศเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากเกิดความก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ต้องเดินทางกลับไปกลับมา รวมทั้งการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องมีการเลือกตั้งล่วงหน้าถ้ากำหนดเจ็ดพฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งเลือกตั้งล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ก็จะไปตรงกับวัน อาทิตย์ที่สามสิบเมษายนหนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานนะครับก็ตรงกับวันหยุดยาวสามวันเช่นกันนะฮะฉะนั้น การกำหนดวันเลือกตั้งก็จะพิจารณาตามกรอบแบบนี้ดูแล้วน่าจะมีความเหมาะสม
ครับ
นี่นะฮะ ก็ถ้าถ้าดูตามกรอบแบบนี้ดูวันเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยดูวันเลือกตั้งด้วย แนวโน้มเนี่ยน่าจะอยู่ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม
เจ็ดพฤษภาใช่ไหมคือพยายามไม่ไม่ให้หนีหลีกหนีหรือไกลจากเจ็ดมากนะผมว่าซึ่งนายกเองก็คงมีวันในใจ
นะครับ ใช่
เรียบร้อยแล้วแหละ นะฮะ พูดถึงการ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store